อาจารย์ปู่ลงเจิมเองเลยนะครับ ได้หัวรถใหม่ กระจกเดิมไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นกระจกใหม่
เจ้าเงินเท่านี้ดิที่อยาก มีแต่คนละสามคนละ แต่ก่อนหลายคนก็ ใช้เวลาทำเขาหลวงปู่ ผู้เฮ็ด หลายคนตั้งใจ
สาธุคำคำคุณคุณ เด้อหลวงปู่ ไปดีไม่ดี
ถุงหนึ่งนะครับ
จะสันมีอุปสรรคใดๆเด้อหลวงปู่หลวง
เกลือแดกเกลือขาย เกลือเฮ็ดปลาแดกบ่ต้องว่ามี เอิ้นเอาพวกเอานะครับ เกลือนะครับเกลือ เกลือถุงน้อยถุงละยี่สิบบาท สามถุง